สวัสดีครับ ผม นิว ฟีลโก
บอกไปทุกคนต้องอึ้งแน่ว่าฮะอายุแค่นี้ขับ Zx10r เลยเหรอ
ไปนี่เลยรอดแล้วก็ไปกลับรถนู่น
ใช่ใช่เนี่ยก็ลอดลอดไปที่เดิมแล้วก็ไปกลับรถก็ไปกลับไกลอยู่นะ ประมาณโลนึงอะไปกลับรถ เพราะว่าเขาพอลงมาปุ๊บพี่เขาจะได้ถ่ายได้ไง ใส่เสื้อช่อง Newfeelgo คอปก แบบว่าผู้ดีหน่อยนะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง Newfeelgo และวันนี้เราจะไปขับรถเล่นกับ FC เป็น อี พี ที่หลายๆคนเรียกร้องและรอคอยนะ วันนี้เราก็จะไปที่สุวรรณภูมิไปเอารูปด้วย และ ก็คือแบบ ใส่เสื้อช่อง Newfeelgo ใส่เสื้อช่อง ใส่เสื้อช่อง Newfeelgo คอปก แบบว่าผู้ดีหน่อยนะ แขนเสื้อก็แบบจะดูดีหน่อยนะ ข้างหลังก็จะแบบว่า คือแบบ ผู้ดีหน่อยนะ อืม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย บอกก่อนคร่าวๆ FC ที่ จะไปขับรถเล่นกับเรานะ น้องเขาทักมา บอกก่อนว่า ขับ Zx10r แล้วเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนิวจะบอกว่า น้องเขา อายุเท่าไหร่ บอกไปทุกคนต้องอึ้งแน่ว่าฮะอายุแค่นี้ขับ Zx10r เลยเหรอ บ้านรวยแน่เลยอะไรอย่างงี้นะ คอยดู เดี๋ยวทุกคน ดูคลิปกันไปยาวๆนะ ไม่ต้องก่อนนะ เดี๋ยวจะมี ช่วงที่ผมบอกว่าน้องเขาอายุเท่าไหร่ ก็คือเราก็ใส่ไปนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคอลเลกชันนะ คอลเลกชัน Newfeelgo ไปเดี๋ยวเราสตาร์ทรถเลย อันนี้ก็ห้าโมงตรงแล้วมั้ง ไม่รู้จะไปถ่ายรูปทันหรือเปล่า ไป รถก็ไม่ได้ล้างเลย เราก็เข็นรถมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันด้วย รถเราน้ำมันจะหมดไป คลิปที่ลงก็อาจจะเห็นแบบลงต่อเนื่องกันนะ แต่แบบ ไม่ได้ขับบ่อยนะ นานๆเดี๋ยวได้ขับทีโอเค อันนี้เราก็ มาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะเดี๋ยวเรา เลี้ยวขวาไปก็เป็นปั๊มน้ำมันละเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อน น้องโต๊ดน่าจะมารอแล้วมั้ง โต๊ดตับเกี่ยวน้องโต๊ดตับเกี่ยวนะ น้องเขาอายุสิบหกนะน้องเขาขับ Zx10r น้องเขาชื่อโน มากับเพื่อนชื่อเต้ยอายุยี่สิบ น่าจะรออยู่ปั๊มปตทนะเมื่อกี้น้องเขาทักมาเดี๋ยวเราก็ไปเจอกับน้องเขาที่ปตทนะนี่น้องโตก็อยู่ที่ปตทนะแล้วเดี๋ยวเราไป ถ่ายลงถ่ายรูปกันที่เอ่อโค้งหาลายนะเมารูปนะเดี๋ยวแหละจุดสำคัญเลยเมารูป อ้าว อันเน่เขาโอ้โห เขาแดงตั้งนานแล้วเองก็จะไป Let's go ไหน ไปดูน้องโต๊ดก่อน น้องโต๊ดรออยู่ไหน น้องเขาบอกเขารออยู่นี่ ไหน นี่ครับ นี่ครับแค่เดี๋ยวไปเอารูป ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมน้ำมันปั๊มนี้ก่อนนะ เราเติมน้ำมันนี่ เก้าห้าสองร้อยครับ นะครับเราเติมน้ำมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้น้องๆนำกันเลยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป นำไปเลยน้องนำไปเลยนำกันไปเลยนำกันไปเลย น้องๆก็ขับไปนู่นแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเอารูปแล้ว เราขอให้เราได้รูปสูงๆนะ ได้หรือเปล่า เดี๋ยวคนถ่าย มีอยู่นะมีอยู่นะเราวนแนวรูปนะ พี่เขาน่าจะขับทันอยู่ เดี๋ยวเราจอด ฝั่งนี้นะ ยังรอครับ เหมือนแบบเป็นเราเราก็แบบนี่นะเพราะว่าแสงมันย้อนเข้ามาอย่างเงี้ยมันมันหยีตา
ไปกลับรถตรงนู้น
ใช่ใช่พี่ขึ้นไปเอารูป
อ้าวพี่เหรอ
ฮะ
นี่ไงก็เราลงสะพานไปนู่น
โอ้ ก็ที่เราเราลงสะพานมันนี่ไงเขาจะได้ถ่ายตรงนู้น
เขาจะเอารูปป่ะ
ไปนี่เลยรอดแล้วก็ไปกลับรถนู่น
ใช่ใช่เนี่ยก็ลอดลอดไปที่เดิมแล้วก็ไปกลับรถก็ไปกลับไกลอยู่นะ ประมาณโลนึงอะไปกลับรถเพราะว่าเขาพอลงมาปุ๊บพี่เขาจะได้ถ่ายได้ไง
เอารูปก็ได้ปะ
โหแต่ขับกันไวมากเลยนะ พี่ไม่ไหวอะอย่างนี้กลัว
เขาวิ่งกันสองร้อยพี่
ไปไปเดี๋ยวพี่รอนี่
สะพานทางเดิมอ่ะเรา
น้องโนอายุสิบหกขับ แซด เอ็กซ์ สิบนะน้องเต้ยขับ แซด เอ็กซ์ หกอายุยี่สิบคือโอ้เนี่ยน้องแต่น้องโนขับ Zx สิบ อาร์ นะมา ทักมาหาเราแบบเออผมตามพี่มาจาก YouTube อะไรอย่างงี้เนาะมาเราก็ถึงแล้วนี่ครับเราก็ซื้อ น้ำส้มพี่เขา อุดหนุนอุดหนุนพี่เขาพี่เขาสาถ่ายให้นะ มา ทุกคน เราก็ โอ้คนเยอะคนเยอะ คนคนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะนี่เราก็ได้รูปแล้วได้รูปแล้วเดี๋ยวเรา ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเราก็คงไม่ได้ไปไหนหรอก เดี๋ยวเราก็คง ไปเซ็นทรัลวิลเลจแล้วเราก็คงจะกลับกันเลยใช่ไหมเธอ
ใช่
ไหนไหนเธอมานี่ นี่ เราก็มาถ่ายเสื้อกับ นิวฟีลโกเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เราน้ำส้ม
ส้มคนละขวดเนาะ
พระอาทิตย์ตกดิน
พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกนี่นะครับน้องน้องโนอายุสิบหก ขับได้คนเลยเรียนอยู่มไหนเนี่ยมห้า
อ่าปวช
ปีสอง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็เทียบเท่ามสี่แหละใช่ไหม ดูดิอันนี้ปีสิบเก้ายี่สิบ
ปีสิบแปดครับตัวเอที
สิบแปด ปีสิบแปดนะ
ลมแรง
โคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะอายุสิบหกเอง ทักมา น้องโนทักมาบอกอยากมาขับรถเล่นด้วยนะ ผมขอบคุณมากเลยที่อยากมาขับรถเล่นกับพี่นะ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากก็เลยว่างก็เลยมาเลยนะน้องเขาชวนมาก็เลยมา
น้องมากับเพื่อน
น้องมากับเพื่อนด้วย เพื่อนรุ่นพี่นะรุ่นพี่อ่ะ
อ๋อ
น้องเต้อายุยี่สิบป่ะใช่ไหม ขับได้หก ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ปิดปิดคลิปพี่หน่อยดิปิดคลิปพี่หน่อยดิ
พี่ปิดเลย
แบบฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่นิวด้วยนะครับ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ